บทเพลงเพราะๆยามเย็นนะครับมอบเป็นความสุขทางใจ ผลงานในเอสภาพยนตร์สุรินทร์นะครับคืนนี้ครับพี่น้องทุกท่านที่อยู่ทางบ้านเสร็จจับจากภารกิจการงานแล้วขอเรียนเชิญนะฮะ
เป็นดังโรงไม้ยาง
เดินทางมาพบและสัมผัสชมกันนะครับค่ำคืนนี้
ให้โรงยางพบกับ
ไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์นะครับที่บริเวณทุ่งนาข้างหมู่บ้านกระมันนะครับวันนี้ครับ
จอหูคู่กับพี่เปรต
มอบเป็นความสุขใจนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเดินทางมาเที่ยวและชมกันนะครับ
ว
สีมือนี้แม่นมือดีมือเศรษฐีอมุตตะโศไกผู้โอบตื่นข้าวสารแม่มันตื่นหมดสมข้าวต้มตื่นเจ้าหัวดอกบัวตื่นพระเจ้า หมาเท่าตื่นลิงโท ให้เจ้าเป็นคู่ครองอยู่ดอกถึงเมืองแมนอย่าได้เจ็บปวดแสนโศกาดอกคือน้องให้อายเป็นคู่ส่วนให้เขาเป็นคนเกี่ยวอย่าได้ง้อเลี้ยวหลังมาเบิ่งน้อง